สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับชวนชมนะครับ ชวนชมที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นชวนชมสายดอกนะครับ ชวนชมสายดอกต้นนี้มีดอกที่สวยประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าชวนชมที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยเขาทำยังไงให้มีดอกสวยประมาณนี้นะครับ นี่ครับดอกสวยมากนะครับ เป็นดอกที่มีหลายสีซ้อนเหมือนดอกกุหลาบเลยนะครับ อ่ามาดูกันนะครับอ่าชวนชมเหล่านี้นะครับที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยเป็นชวนชมที่ผ่านการนั่งแท่นหรือว่าผ่านการเปลี่ยนยอดมานะครับ เนื่องจากชวนชม ต้นเดิมๆเนี่ยจะดอกจะไม่ซ้อนนะครับ จะเป็นดอกชั้นเดียวดอกไม่สวยงามมาก นี่ครับหลายๆต้นที่ซื้อเข้ามานะครับ เป็นชวนชมที่ผ่านการนั่งแท่นมาทั้งนั้นนะครับสำหรับชวนชมสายดอกเนี่ย นี่ครับชวนชมสายดอกเนี่ยต้องผ่านการนั่งแท่นหรือว่าเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนยอดมาเท่านั้นอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาทำการเปลี่ยนยอดให้เพื่อนๆดูกันนะครับชวนชมต้นนี้เป็นชวนชมที่ผมเพาะขึ้นมาจากเมล็ดเลยนะครับ เป็นชวนชมดั้งเดิม เป็นชวนชมตัวเดิมๆนะครับ ต้นนี้เพาะจากเมล็ดซึ่งเป็นชวนชมดอกชั้นเดียวดอกไม่สวยมาก ก็เดี๋ยวจะมาทำการเปลี่ยนยอด ตามแบบที่ซื้อมาจาก สวนนะครับ นี่ครับก็มีอยู่สองกิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำการเปลี่ยนยอดกิ่งที่มีความสมบูรณ์ดีก่อนนะครับ อีกกิ่งหนึ่งเอาไว้ทำทีหลัง นี่ครับใช้มีดคมๆมีดที่บางนะครับ ตัดออกแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับตัดออกไปเลยนะครับ เพื่อให้ยางเขาไหลออกมานะครับ นี่ครับตัดเสร็จก็จะมียางไหลออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับชวนชม แล้วทีนี้เราก็ไปหายอดที่จะนำมา เสียบหรือว่าจะ มาทำการ ต่อยอดนะครับ เปลี่ยนยอด ก็วันนี้จะเอาต้นนี้นะครับเป็นชวนชมใบด่างนะครับ อันนี้เป็นดอกสีแดงสวยนะครับต้นนี้ นี่ครับได้กิ่งมาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทำการเอาใบอีกกิ่งหนึ่งออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เราทำการเปลี่ยนยอดแบบง่ายๆสักหน่อยนะครับ กิ่งนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาตัดเพิ่มอีกรอบนะครับ การตัดเนี่ยเป็นการตัดเฉือนครั้งเดียวนะครับ ห้ามดึงมีดขึ้นหรือว่าดึงมีดลงนะครับ นี่ครับตัดไปข้างหน้าทีเดียวจึ๊กเดียวเลยนะครับ ก็ตัดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ยางถึงจะหยุดไหล ถ้ายางไม่หยุดไหลเนี่ยเราไปทำการเสียบยอดหรือว่าทำการนั่งแท่นเนี่ยอ่า โอกาสรอดเนี่ยจะน้อยมากนะครับ ต้องตัดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ยางหยุดไหล จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนยอดได้ ยอดที่นำมาจะต่อนะครับ ก็ไม่ต้องเอาที่แก่มากนะครับ ถ้าแก่ยอดที่แก่หรือมีอายุ มากนะครับเขาก็จะแตกยอดใหม่ได้ยาก ก็เอากิ่งที่พอดีพอดีนะครับ ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปนะครับ ถ้าอ่อนไปก็เน่านะครับ ไม่ติด แก่ไปก็แตกยอดช้า นั้นเราก็ต้องเลือกยอดที่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ต้องตัดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเหมือนกันนะครับสำหรับยอดที่จะนำมาเสียบ ชวนชมเป็นไม้ที่ตัดกิ่งแล้วตัดยอดแล้วยางจะไหลออกมาเยอะมาก ดังนั้นจึงต้องตัดซ้ำประมาณ สามถึงสี่ ครั้งให้ยางหยุดไหล นี่ครับนำมาต่อประมาณนี้นะครับ ยอดที่นำมาต่อต้องมีขนาดเท่ากันหรือ มีขนาดเล็กกว่าต่อเดิมเท่านั้นนะครับ ต้องมีขนาดเท่ากันหรือเล็กกว่านะครับ ถ้ายอดที่นำมาเสียบใหญ่กว่าต้นตอเดิมเนี่ยรับรองชวนชมยอดนั้นไม่ติดนะครับ ต้องเล็กกว่าหรือเท่ากันนะครับ อันนี้สำคัญมากเป็นเคล็ดลับเลยนะครับ เพื่อนๆไม่งงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้มุมของถุงนะครับ เป็นตัวดึง ที่จะทำให้ยอดกับต้นตอประกบกันนะครับ เป็นการใช้มุมของถุงดึงส่วน ที่นำมาต่อกับต้นตอเดิม ดึงไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องรัดให้แน่นมาก นี่ครับ ถุงจะเป็นตัวทำการดึงประกบให้ข้อต่อติดกันหรือว่าสมานกันนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับง่ายๆครับ เพื่อนๆลอง ทำดูกันได้นะครับ ก็ติดติดนะครับ ติดดีนะครับสูตรนี้ ส่วนอันนี้ทำไปก่อนหน้านี้ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ยังไม่ได้เอาถุงออกนะครับ ซึ่งต้องเก็บไว้แบบนี้ประมาณอ่า สิบสองวัน อ่าประมาณ สิบสอง วันถึง สิบสี่ วันนะครับ ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับคร่าวๆห่อถุงไว้แบบนี้แล้วค่อยดึงออก ส่วนอันนี้ชุดที่ผมทำไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เกิดจากการเพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ รอยต่อรอยทำการ ต่อยอดนี่ครับเขาก็จะเป็นแผลบวมแบบนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นรอยบวมๆแบบนี้ก็คือ อ่าเป็นรอยข้อต่อ ระหว่างต้นตอเดิมกับยอดที่นำมาเสียบ นี่ครับ ก็เริ่มมีดอกแล้วนะครับ ได้ผลจริงนะครับ อันนี้การเสียบยอดแบบนี้ ทำง่ายครับทำง่ายมากๆ ใครๆก็ทำได้ มือใหม่ก็ลองทำดูกันได้นะครับ ข้อควรระวังคือเรื่องยางของชวนชมนะครับ ตัดจนไม่มียางนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง และทำการเสียบก็จะ มีโอกาสรอดที่ดีมากนะครับ นี่ครับ ต้นเดิมต้นตอเดิมใบจะเป็นใบสั้นใบพายประมาณนี้ ส่วนยอดที่นำมาเสียบก็จะเป็นลักษณะชวนชมใบยาวสายดอกก็ เนี่ยครับก็ทำไว้หลายๆต้นนะครับ ก็ติดทุกต้นนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ติดกำลังสวยนะครับ อ่า แต่แผลเขาก็จะบวมๆหน่อยนะครับ แผลรอยต่อ อ่าซึ่งชวนชมเพาะเมล็ดเหล่านี้นะครับ ผมก็เพาะจากเมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดชวนชมอ่าแบบดอกดั้งเดิมนะครับ เป็นดอกดั้งเดิมแล้วมันเป็นดอกแล้วมันก็ติดฝักอ่าผมก็เลยลองเอามาเพาะแล้วก็ขึ้นแล้วก็เนี่ยครับก็เลี้ยงมาประมาณปีกว่าเลยนะครับ ปีกว่าเลยแล้วก็จะได้ต้นและโขดขนาดนี้แล้วนำมาทำการเปลี่ยนยอด ก็ใช้เวลานะครับสำหรับการทำชวนชมขึ้นมาสักต้นเนี่ย อ่า แต่บางแอปบางเพจนะครับ ผมเห็นประกาศขายเมล็ดชวนชมสายดอกอืมซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ อยากให้ เพื่อนๆระวังหรือว่าดูกันดีๆนะครับ เพราะว่าชวนชมสายดอกเนี่ย ผมเลี้ยงมาเล่นมา สองสาม ปีแล้วนะครับ เขาไม่ติดฝักนะครับ ชวนชมสายดอกนะขยายพันธุ์โดยการต่อยอดหรือว่าเสียบยอดเท่านั้นนี่ครับต้นนี้ก็เป็นแฟนซีนะครับ ก็มีสองกิ่งใหญ่ๆก็ทำการเสียบไปก็ติดเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมซื้อตอมานะครับ เป็นตอลางรากมาแล้วก็มาปลูกจนติดแล้วก็ทำการเปลี่ยนยอด ตอนี้ก็เป็นตอดั้งเดิมอีกแล้วครับ เป็นตอดอกชั้นเดียว ผมเคยปล่อยให้มีดอกแล้วเป็นดอกชั้นเดียวก็เลยนำดอกซ้อนมาเปลี่ยน คลิปนี้ก็คงคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงชวนชม แล้วอยากจะทำการเปลี่ยนยอดหรือว่าสลับยอดกันก็ได้นะครับ ตัดต้นละยอดแล้วก็นำมาสลับกันอ่ะก็จะได้ชวนชมแฟนซีนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ลองนำไปทำดูกันได้นะครับ ชวนชมเป็นไม้ที่น่าศึกษาน่าเลี้ยงน่า ดูนะครับ ก็ ชวนชมนะครับ เป็นไม้ที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆหามาปลูกนะครับ ยิ่งชวนชมสายดอกเนี่ยให้โขดที่สวยให้ดอกที่สวยงามนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปของคนรักเกษตรกันตลอดมานะครับ ก็อยากให้กดติดตามไว้นะครับ และจะได้มาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับต้นไม้สวยๆอีกนะครับ